วันนี้น้าตีมีมีดสะสมครับมาแนะนำให้กับเพื่อนๆครับชุดนี้เป็นชุดที่น้าตีสะสมไว้นะครับสวยงามมากครับคอมีดคอคนที่เล่นมีดนะครับคนที่สะสมมีดนะครับแบบน้าตีนะครับอย่าพลาดเลยนะครับนี่ของน้าตีมีเยอะมากครับตัวนี้เป็นมีดโบวี่เหล็ก N695 ครับ พร้อมกับซองคายเด็กสวยงามมากๆครับสองเล่มนี้น้าตีสะสมไว้นะครับ มาดูครับมาดูแบบซองคายเด็กสีดำนี้ก่อนนะครับนะ ตัวนี้ครับ สวยงามไหมครับ มีดโบวี่ ขึ้นรูปมาจากเหล็ก N695 ของโบเลอร์ครับ รุ่นนี้เป็นรุ่นใบยาว9นิ้วครับรุ่นใบยาว9นิ้วกว้างครับ กว้าง2นิ้วนะสันหนา5มิลเพราะว่านาตีซื้อเหล็ก5มิลมาทำเป็นมีดด้ามจับที่เพื่อนๆเห็นเนี่ยเป็นด้ามไม้มะค่าซึ่งเป็นด้ามไม้บ้านเก่านะครับ สวยงามไหมครับ คอมีด ต้องสะสมไว้นะครับต้องมีสะสมไว้เลยนี่อย่างนาตีนี่ กำลังหัดเล่นมีดเหมือนกันครับนาตีกำลังหัดเล่นมีดได้ประมาณสัก 3-4 ปีนะ สวยงามมาก พร้อมกับไคเด็กลายเคฟล่า ต่อมาครับมาดูตัวนี้ครับ ตัวนี้เป็นไคเด็กตัวใหม่เลยครับนาตีเพิ่งซื้อมาเหมือนกันนำเข้ามานะครับเป็นสีน้ำตาลอ่อน ด้านในก็ นี่ สวยงามเหมือนกันเป๊ะเลยครับทรงโบวี่ สวยจริงๆครับ